งานแบบนี้ค่ะ ต่อให้เราไปโปรโมทเพจใน Facebook หรือว่าในอะไรอะมันจะยิง ad แบบไม่ตรง target ลูกค้าของเรา เพราะว่ามันคือ range อายุถูกไหม แต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าสมมติว่าเขาซ่อมงานวันพีซแล้วเราซ่อมให้เขาดี เขาก็จะเอางานของเราอะไปป่าวประกาศในกลุ่มของวันพีซเองว่าแบบใครเก็บโมเดลแบบต้องช่างคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย มีกลุ่มวันพีซมีกลุ่มพวกโปเกมอน มีกลุ่มพวกนารูโตะ แล้วถ้าช่วงนี้เด่นๆหน่อยก็จะมีกลุ่มคนที่เก็บ art toy อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีศาสตร์พวกแบบว่างาน garage kit งานที่มาแล้วไม่มีสี แล้วหาช่างทำสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าแบบการที่เขาปากต่อปากอ่ะมันตรง target เรามากกว่า เหมือนเราคุยเรื่องเดียวกันนะเธอชอบการ์ตูนเราชอบการ์ตูน เธอเก็บของเล่นเราเก็บของเล่นอะไรอย่างเงี้ย เพจของต้นไม้อะทุกอย่างคือออร์แกนิกหมดนะคะต้นไม้ไม่เคยโปรโมทเพจอะไรเลย คนที่เข้ามาติดตามหรือว่าคนที่สนับสนุนคอยส่งของมาซ่อมอะ มันปากต่อปากจริงๆ